โลกของเรามีมหาสมุทรห้าแห่ง มหาสมุทรแปซิฟิก แอตแลนติก อินเดีย มหาสมุทรใต้ และอาร์กติก นี่ยังไม่นับบิลลี่โอเชียนนะ แต่ดูเหมือนจะมีแห่งที่หกอยู่ด้วย คุณแค่ไม่สามารถเห็นมันได้ นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่ามีน้ำปริมาณมากซ่อนอยู่ในเขตรอยต่อ ซึ่งเป็นบริเวณที่แยกเนื้อโลกส่วนบนและส่วนล่างออกจากกัน ขอบเขตนี้อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวหลายร้อยกิโลเมตร เพชรมักจะก่อตัวขึ้นในเนื้อโลก แต่ลึกลงไปถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บางส่วนหายากมาก ซึ่งอาจมาจากส่วนที่ลึกกว่านี้ นั่นคือกรณีของเพชรที่น่าทึ่งนี้ ซึ่งก่อตัวอยู่ใต้พื้นผิว หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพชรนี้มีขนาดใหญ่พอให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษา และพิจารณาว่ามันทำมาจากอะไร พวกเขาต้องประหลาดใจ เมื่อองค์ประกอบของเพชรที่หายากมากนี้แสดงให้เห็นว่ามันก่อตัวในสภาพที่มีน้ำค่อนข้างมาก ด้วยเหตุนี้ เพชรนี้จึงไม่มีราคามากเท่าไหร่ในร้าน แต่มันก็มีค่ามากในห้องทดลอง นี่อาจหมายความว่ามีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิวโลกของเราใช่ไหม มันทำให้เรานึกถึงความคิดของจูนเวิร์นที่กล่าวถึงความมหัศจรรย์ลึกลับใต้พื้นผิวโลกของเรา รวมถึงมหาสมุทรด้วย แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น มีน้ำอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้ไปชมทิวทัศน์ ชมคลื่นที่ซัดมาเหมือนบนผิวโลก จริงๆแล้วน้ำนั้นถูกกักเก็บไว้ภายในแร่ธาตุ ด้วยเหตุนี้บริเวณนี้จึงชุ่มชื้นมาก เราไปที่แอฟริกาเพื่อติดตามเรื่องนี้กัน หรือถ้าจะพูดให้เจาะจง ไปยังจุดที่เรียกว่าภูมิภาคอฟา เป็นส่วนหนึ่งของเอธิโอเปีย และเป็นสถานที่ที่แผ่นเปลือกโลกสามแผ่นมาบรรจบกัน แผ่นเปลือกโลกเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวช้าๆ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้เกิดแผ่นดินไหว และก่อให้เกิดภูเขาไฟ ภูเขา หุบลึกใต้น้ำที่เรียกว่าร่องลึก และอื่นๆ และภูมิภาคอฟาคือที่ที่แผ่นเปลือกโลกอาหรับ โซมาเลีย และนูเบียมาบรรจบกัน พวกมันรวมกันสร้างทางแยกเป็นรูปตัว วาย ทำไมล่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะ แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แผ่นโซมาเลียเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ไปยังแผ่นออสเตรเลีย และแผ่นอินเดีย แผ่นอาหรับเคลื่อนตัวไปทางเหนือ เข้าไปใกล้แผ่นยูเรเชีย เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะปิดอ่าวเปอร์เซีย การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนี้ สร้างสิ่งที่เรียกว่า Great Rift Valley โดยพิจารณาจากรอยแยกเหล่านี้ด้วย เช่นสันเขาเอเดนทางทิศตะวันออก รอยแยกทะเลแดงทางทิศตะวันตก รอยแยกโอคูลัส และรอยแยกแอฟริกาตะวันออกทางใต้ แต่เราจะเน้นที่รอยแยกแอฟริกาตะวันออก เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่มหาสมุทรแห่งที่หก แต่คราวนี้อยู่บนพื้นโลก รอยแยกของทวีปคือจุดที่แผ่นเปลือกโลกสองแผ่น ที่ประกอบเป็นทวีปเดียวเริ่มแยกตัวออกจากกัน นี่คือแผ่นโซมาเลียและนูเบียน รวมกันเป็นส่วนที่ประกอบเป็นแอฟริกา ถ้ามันเคลื่อนไปในทิศทางที่แยกจากกัน รอยแยกทวีปในปัจจุบันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสันเขาที่แผ่ออกไปในมหาสมุทร กล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อแผ่นเปลือกโลกอยู่ห่างจากกันมากพอ จะมีรอยแตกขนาดใหญ่ระหว่างแผ่นเหล่านั้น ด้วยแนวทางนี้แมกมาจะไหลขึ้นมาจากด้านล่างอย่างเป็นอิสระ มันจะเย็นตัวลงและเกิดเป็นพื้นมหาสมุทรใหม่ในที่สุด แอฟริกาจะแบ่งออกเป็นสองส่วน และจะมีมหาสมุทรใหม่ที่ไหลอยู่ระหว่างสิ่งที่จะกลายเป็นทวีปขนาดเล็กสองแห่ง แต่ไม่ ยังไม่ถึงเวลาซื้อกางเกงว่ายน้ำและครีมกันแดด แม้แผ่นโซมาเลียและแผ่นอาระเบียจะเคลื่อนที่ไปไกลมากพอ ที่จะก่อให้เกิดสันเขาที่แผ่ออกไปในมหาสมุทร แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายล้านปีกว่ามันจะเกิดขึ้น ผมคิดว่าการสำรวจมหาสมุทรแห่งที่หกใต้พื้นผิวโลกจะน่าสนใจมากกว่าในตอนนี้ แนวคิดเรื่องมหาสมุทรใต้ผิวโลกไม่ได้มีแค่ในโลกของเรา เป็นไปได้ว่าดวงจันทร์และดาวเคราะห์หลายดวงก็มีสิ่งนี้เช่นกัน โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่เรารู้จักที่มีแหล่งน้ำเป็นของเหลวสม่ำเสมออยู่บนพื้นผิวจริงๆ ในระบบสุริยะของเรา เราโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในโซนที่เรียกว่าเขตที่อยู่อาศัยได้ อุณหภูมิและความดันบรรยากาศภายในโซนนี้ทำให้น้ำอยู่ในสถานะเป็นของเหลวตลอดเวลา แต่ดวงจันทร์บางดวงในระบบสุริยะของเราก็อาจมีน้ำอยู่ใต้พื้นผิวเป็นจำนวนมากเช่นกัน แอนเซลาดัส ดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์เป็นดวงแรก เอนเซลาดัสเป็นลูกบอลน้ำแข็งขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่าดวงจันทร์ของเราเจ็ดเท่า แต่ใหญ่เป็นอันดับหกของดาวเสาร์ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ยานอวกาศลำหนึ่งพบหลักฐานว่ามีมหาสมุทรขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นผิว มันพบและเก็บตัวอย่างน้ำจากการปะทุที่มีลักษณะคล้ายไกเซอร์ ไกเซอร์เป็นน้ำพุร้อนชนิดหนึ่งที่หายาก ซึ่งจะปะทุและส่งไอน้ำและน้ำขึ้นไปในอากาศ เช่นเดียวกับโอเฟสฟูในเยลโลสโตน น้ำนี้ปะทุผ่านรอยแยกในน้ำแข็งที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งหมายความว่าอาจมีมหาสมุทรของเหลวอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนา มหาสมุทรนี้แทบจะไม่มีอะไรเหมือนบนโลกเลย มหาสมุทรบนโลกค่อนข้างตื้น มีความลึกเฉลี่ย สามจุดห้า กิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ สามในสี่ ของพื้นผิวโลก ยิ่งคุณเข้าใกล้พื้นทะเลมากขึ้น อากาศก็จะเย็นลง และจะอุ่นขึ้นถ้าคุณอยู่ใกล้ผิวน้ำ เนื่องจากรังสีของดวงอาทิตย์ แต่มหาสมุทรใต้พื้นผิวบนเอนเซลาดัสมีความลึกอย่างน้อย สามสิบ กิโลเมตร ด้านบนจะเย็นกว่า เนื่องจากเป็นส่วนที่อยู่ใกล้เปลือกน้ำแข็ง และด้านล่างจะอุ่นกว่า เพราะได้รับความร้อนที่มาจากแกนกลางของมัน แต่ทั้งมหาสมุทรของเราและบนเอนเซลาดัสนั้นมีรสเค็ม เอนเซลาดัสเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในระบบสุริยะที่มีน้ำเป็นของเหลว ซึ่งทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจ ในการค้นหาสัญญาณแห่งชีวิต อีกดวงหนึ่งคือยูโรปา ดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพฤหัส นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอาจมีการปะทุของน้ำในลักษณะเดียวกันที่นั่น การรู้ว่ามีไกเซอร์อยู่ที่นั่นบ่งบอกว่าดวงจันทร์เหล่านี้มีแหล่งพลังงานในตัวเอง พลังที่ทำให้น้ำปะทุออกมาจากแรงโน้มถ่วง หรือการแผ่รังสี พลังงานเดียวกันนี้สามารถกักเก็บน้ำที่เป็นของเหลวขนาดใหญ่ไว้ใต้น้ำแข็งได้ มันอาจสนับสนุนชีวิตบางรูปแบบได้ มีดาวเคราะห์หลายพันดวงอยู่นอกระบบสุริยะที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ บางก็อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยได้ มากกว่าหนึ่งในสี่ที่เรารู้จักอาจมีน้ำที่เป็นของเหลว แต่ส่วนใหญ่อาจมีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิว เช่นเอนเซลาดัสและยูโรปา พลูโตก็อาจอยู่ในลิสต์นี้ด้วย เป็นไปได้ว่ามันซ่อนมหาสมุทรของเหลวไว้ใต้เปลือกน้ำแข็งหนาของมัน มหาสมุทรใต้พื้นผิวนี้น่าจะเกิดขึ้นนาน หลังจากพลูโตก่อตัวขึ้น หลังจากความร้อนที่มาจากธาตุกัมมันตภาพรังสีในแกนกลางทำให้น้ำแข็งบางส่วนละลายไป ยังมีสิ่งที่เรียกว่าดาวน้ำด้วย มันคือดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ที่มีมหาสมุทรไปทั่วโลก ซึ่งพบได้มากกว่าที่เราคิด บางคนเรียกโลกว่าดาวน้ำด้วย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเป็นน้ำ และเมื่อคุณมองดูโลกของเราจากอวกาศ มันจะดูเหมือนเป็นลูกแก้วสีฟ้า เมื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่น โดยเฉพาะนอกระบบสุริยะของเรา นักวิจัยมักจะมองหาน้ำเป็นส่วนสำคัญ เพราะน้ำเป็นองค์ประกอบหลักที่เรารู้ว่าจำเป็นต่อการสร้างและดำรงชีวิต และเมื่อมีดาวน้ำที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ของมัน นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามันต้องก่อตัวขึ้นไกลออกไป และเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น เมื่อวงโคจรของมันเล็กลง องค์ประกอบของดาวเคราะห์จะถูกสร้างขึ้น เมื่อมันอยู่ในวงโคจรที่เย็นกว่า หรืออีกนัยหนึ่ง เมื่อมันทำให้วงโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันกว้างขึ้น เราเรียกกระบวนการที่วงโคจรหดตัวว่าการอพยพ และถ้าดาวน้ำเป็นเรื่องธรรมดาขนาดนั้นจริงๆ ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าการอพยพเกิดขึ้นจริง ดาวเคราะห์นอกระบบคือดาวเคราะห์ทั้งหมดที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเรา ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงอาจมีมหาสมุทรที่ลึกกว่าในระบบสุริยะของเรา ซึ่งลึกหลายร้อยหรือหลายพันไมล์ ร่องลึกมาเรียนาของเรานั้นน่ากลัว แต่ลึกไม่ถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยซ้ำ แต่มหาสมุทรบนดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านั้น ว้าว แทบจะไม่มีก้นมหาสมุทรเลย